มาต่อกันท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 23 นะคะ สัปดาห์ที่ 3 เดือนพฤษภาคมนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ มาดูพลังงาน สัปดาห์นี้นะคะว่าจะออกมาดีหรือยังไงนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะดีรับไปไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะคะ 12 ใบเช่นเคยนะคะ การเงินการงานแล้วก็ความรักดูซิสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ 10 11 12 นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดีรับไปนะคะ ใบที่1นะคะจะเร่งรีบไปนี้จะได้เดินทาง สัปดาห์นี้เหมือนมีเกณฑ์เดินทางนะคะแต่การเงินดีนะคะเนี่ย คนโสดคนไม่นะคะ ท่านจะได้เดินทางไกลนะคะ หรือไม่ก็ ท่านที่ไปทำงานนะคะ เร่งรีบก็จะได้เดินทางร่วมกับ คนโปรไฟล์คนสวย คนสวยและรวยมากนะคะ <laughs> ท่านที่เกิดในวันจันทร์สัปดาห์นี้สวยและรวยมากนะคะ ท่านจะได้เดินทางไกลแบบกระทันหันนะคะ มีหันหลังให้แฟนด้วยนะคะเนี่ย เหมือนแฟนต้องโยกย้ายงานห่างไกลแฟนแน่เลยนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ แต่การเงินดีนะคะเนี่ย ให้ระวังนะคะ ท่านจะมีความกล้าหาญความสามารถสมองไวก็จริง แต่ว่าถ้าท่านเป็นหนุ่มก็จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคอยอุปถัมภ์ดวงนารีอุปถัมภ์นะเนี่ยถ้าเป็นหนุ่ม ถ้าสาวก็เป็นคนที่ สวยและรวยมากนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ท่านจะทำงานอย่าง หักโหมมีพลังนะคะ การเงินดีได้จับเงินก้อนมีเป้าหมายกับเงินชัดเจนมีเสน่ห์นะคะ อ้าว น่าเป็นห่วงคือสำหรับคนโสดนะ ถ้ามีคนมาขายขนมจีบช่วงนี้ดูดีๆนะ ตำแหน่งแฟนนะคะ ในอนาคตจะเจอคนมีเจ้าของนะคะ เป็นรักแทรกรักซ้อนนะ ต่อให้โปรไฟล์ดีแค่ไหนก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ดูไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ตำแหน่งการงานระวังจะขัดแย้งกับเจ้านายในเรื่องงาน เหมือนความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือไม่ก็เจ้านายจะ ให้งาน หรือไม่ก็ลูกหลานบริวารนะคะ ตำแหน่งแฟนนี่จริงๆนะคะเนี่ยในอนาคตระวังจะเจอรักแทรกรักซ้อนนะเนี่ยราชินีพระจันทร์เป็นรักที่ไม่เปิดเผยเนี่ยน่ากลัวนะคะสำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะช่วงนี้ถ้าเจอใครโปรไฟล์ดีๆก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะ เหมือนจะเจอคนในเครื่องแบบด้วยนะคะเนี่ยนะ ตำรวจทหารปากกล้าปากคมนะคะหรือไม่ก็ ถ้าอยู่ในช่วงนี้ท่านก็มีจิตใจที่เข้มแข็งห้าวหาญนะคะแต่บางทีก็ชอบคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆนะคะเนี่ยคิดถึงคนรักเก่า นะคะ ท่านมีเกณฑ์อยากเก็บตังค์อยากเก็บเงินก้อนนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าจะไม่อยากใช้จ่ายอะไรก็เป็นเรื่องดีนะคะสำหรับ คิดจะเก็บตังค์นะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ลูกหลานบริวารก็จะแข็งกระด้างกับเรานะคะช่วงนี้นะ วันที่ดีของคุณนะคะวันที่ดีของคุณนะคะ วันที่ดีก็จะมีวันที่22จะได้ข่าวดีเรื่องงานสำหรับท่านที่งานออนไลน์งานก็จะเข้านะคะจะ มีโชคมีลาภด้วยนะคะวันที่22นะ วันที่23จะได้ดีลงานกับคนในเครื่องแบบนะคะ แต่เรื่องสุขภาพก็น่าเป็นห่วงนะคะท่าน บางท่านถ้ามี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะคะอึดอัดแน่นหน้าอกหรือหายใจไม่ออกรีบไปหาหมอนะคะเพราะว่าระบบสายตาหน้าอกรู้สึกจะมีปัญหานะเพราะว่าไพ่สุขภาพก็ขึ้นเช่นกันนะคะ การเดินทางแบบกระทันหันวันที่18 19ให้ระวังความขัดแย้ง ในสายงานวันที่20จะคิดเก็บตังค์นะคะมีเงินก้อนนะได้จับเงินก้อนนะวันที่21คิดถึงเรื่องเก่าๆวันที่22ได้ข่าวดีเรื่องงาน23กับ24เนี่ยให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะการงานดีนะคะวันที่22เนี่ยจะได้ข่าวดีเรื่องงานนะคะ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าดีนะคะแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพเห็นไหมคะถึงว่าท่านรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งห้าวหาญแค่ไหนแต่ว่าบางทีสุขภาพคนเรามันอยู่ข้างในนะคะต้องระวังนะจิตใจท่านห้าวหาญมากช่วงนี้แบบลุยงานเต็มที่เลยนะคะแต่ว่าสุขภาพสายตาหน้าอกมีปัญหานะคะรู้สึกจะอึดอัดกับที่อยู่อาศัยด้วยหรือเปล่านะคะเกี่ยวกับ การ ตำแหน่ง คนนะคะ สภาพแวดล้อมนะคะคนรอบข้างทำให้เราอึดอัดใจนะคะ ดาบขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยให้ระวังนะรักแทรกรักซ้อนนะ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะใจเย็นๆนะเรื่องความรักคนโสด ดูไปก่อนนะส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็มีดวงห่างกันเพราะเดินทางไกลนะคะ เห็นไหมคะราชินีพระจันทร์กับ เนี่ยหมายถึงว่า มันจะเป็นรักที่ปิดบังนะคะ บอกใครไม่ได้ นะคะ ดูดีๆนะคะสำหรับคนโสดนะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนสวยคนหล่อมีเสน่ห์แต่ก็ น่ากลัวเวลามีคนเข้ามานี่เราก็ต้องเช็คดีๆนะคะ ไม่งั้นจะมีปัญหาในอนาคตเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ วันดีก็มีวันไม่ดีก็มีสลับกันไปเนาะชีวิตคนเราก็แค่นี้นะคะ ฟังแล้วก็ มีสตินะคะ แต่การเงินดีโอเคใช้ได้นะคะ มีเสน่ห์นะคะ แต่งตัวสวย มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเรื่องงานแล้วก็เรื่อง งานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ โชคดีสำหรับเรื่องงานกับเรื่องเงินสำหรับเรื่องหัวใจมีปัญหาเรื่องคู่แทรกคู่ซ้อนนะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้วนะคะ คนวันจันทร์นะ ฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอดาวเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ